พวกลือตกใจอะไรกัน
นี่ไงเฮียนี่เฮียขายอะไรเนี่ย
ซูชิ
ซูชิ ซูชิหน้ากุ้ง
ก็นี่ไงก็เป็นกุ้งไง
นี่หน้ากุ้งเลยเล็กขนาดนี้เนี่ยฮะ
พวกลือนี่ไม่รู้นะ
ทำไมเฮีย
อ่าวไทย กว่าจะมาบรรจบเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาไกลกี่หมื่นกิโลแล้วคิดดูกุ้งอันนี้มันต้องมาจากประเทศญี่ปุ่นนะ
จริงๆตัวตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ย
จริงๆนะตัวเท่าหมองข้างเรือ
โอ้โห
หมองข้างงอๆเห็นไหมโอ้โห
อ่า ใหญ่ๆอะมาจากมหาสมุทร
มหาสมุทรเลยว่าจะแอตแลนติกทะลุเข้าอ่าวไทยจะลงแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
แล้วมึงคิดดูมึงว่ายน้ำมาไกลขนาดไหน
เป็นยังไง
มันเหนื่อยมันผอมลงเหลือแค่นี้
โอ้โห
ข้าวเรือสั่งไว้อะได้แล้ว
ขอบคุณค่ะเฮีย
เซ็นชื่อไว้เหมือนเดิมนะ
จ้า
ถึงเดือนมาจ่ายด้วย เอ้ย
โอ้ยเจแปน
ครับผม
มึงไม่ไปกินร้านอื่นมั่งวะ
ทำไมวะมันมีหรือไงล่ะร้านอื่นก็ร้านนี้แหละเงินง่ายสุดแล้ว
มึงไม่เบื่อไงเมนูซ้ำๆของไอ้เฮียกูโคตรเบื่อเลย
ประทางโทษถ้าจะด่าขนาดนี้ด่าต่อหน้ากูเถอะมันมีแค่ไหนก็กินแค่นั้นมาสิวะจะบ่งอะไรนักหนา
นี่เฮียที่นิกกี้มันพูดเนี่ยมันก็เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงอะไร
เมื่อไหร่เฮียเนี่ยจะพัฒนาปรับปรุงฮะไอ้ของเก่าๆเดิมๆเนี่ยโละทิ้งไม่หมดเลยผัดกะเพรามั่งแหละข้าวผัดมั่งแหละน้ำซุปกระดูกหมา กระดูกหมูเงี้ยนี่เอาจริงๆนะเฮียมันมีอะไรใหม่ๆบ้างไหมฮะร้านเฮียเนี่ย
อย่าเพิ่งว่าได้ไหม
ทำไมเฮีย
ช่วย Open your eye
แปลว่า
แหกตาลูนู่
โอ้โห เสาใหม่ทาสีซะสวยเชียวนะ
ทาเมื่อเช้ามากๆจะไม่แห้งดีนะเฮีย
เออ
ให้รูป้ายนี้ไม่ใช่เสานี้รูมันคืออะไร
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮีย
จริงตุล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นนั่งเลย เฮียนี่มันคือเมนูใหม่เหรอเฮีย
เมนูใหม่ล่าสัตว์
ล่าสุดนี่อะไรเนี่ย
มันคือซาซิโมะ
เอ๊ะซาซิมิ
เออที่เขาลากอะไรวาซาบิอะไร
เอ๊ะวาซาบิ
ไอเนี่ยนะมันเป็น วาซาบิ ไม่ใช่
ชิซูชิ
ซูชิ
ซาชิมิ
เอาเป็นว่าโอ้มขายแล้วกันสงใจก็สั่งมาใครส่งบ้าง
ผมเอาด้วย
เอาเปล่า
ผมด้วย
เอาไหม
เอาเอาเอาด้วย
เอาตามนี้เลยนะ
ตามนี้เลยเมนูอะไรนะ
ซาซิโมะ
ซาซิมิ
เออ
จิ้มอะไร
จิ้มไปวาซาโบะ
วาซาบิ
โอเค
พร้อมถ่ายเซลฟี่
เอาให้เต็มที่
หนึ่งสองแชะ นี่อะไรเนี่ย
อะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะบ้าหรือเปล่าเฮีย
อะไรวะ
เฮียขายอ่ะ
เอาเหรอ พวกนี้ตกใจอะไรกัน
นี่ไงเฮียนี่เฮียขายอะไรเนี่ย
ซูชิ
ซูชิ ซูชิหน้ากุ้ง
ก็นี่ไงก็เป็นกุ้งไง
นี่หน้ากุ้งเลยเล็กขนาดนี้เนี่ยฮะ
พวกลือนี่ไม่รู้นะ
ทำไมเฮีย
อ่าวไทย กว่าจะมาบรรจบเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาไกลกี่หมื่นกิโลแล้วคิดดูกุ้งอันนี้มันต้องมาจากประเทศญี่ปุ่นนะ
จริงๆตัวตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ย
จริงๆนะตัวเท่าหมองข้างเรือ
โอ้โห
หมองข้างงอๆเห็นไหมโอ้โห
อ่า ใหญ่ๆอะมาจากมหาสมุทร
มหาสมุทรเลยว่ายจากแอตแลนติกทะลุเข้าอ่าวไทยจะลงแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
แล้วมึงคิดดูมึงว่ายน้ำมาไกลขนาดไหน
เป็นยังไง
มันเหนื่อยมันผอมลงเหลือแค่นี้
โอ้โห
เอาเฮียแล้วนี่ล่ะปูอัด
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วปูอักอักมันทุกวังอ่ะอักอักจากใหญ่ๆอ่ะอักลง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 นี่เหลือเท่านี้
อัดจริงๆด้วยอัดเป็นเส้นเลยอ่ะ
อัดจนมันแน่นมันก็เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้แหละ
อ่ะแล้วเนี่ยปลาแซลมอนทำไมเหลือแค่นี้
เมื่อก่อนคิงใหญ่อัวทำในเพลงเท่าฝ่ามือนี่
โอ้โหเป็นเขียงเลย
เป็นเขียงเลยแต่ลื้อลองจินตนาการนะปลาแซลมอนลื้อไปแซวมันทุกวันเจอเนี่ยไปแซวเหมือนแกผู้หญิงเนี่ยเออไปแซวโอ้สวยจังเลยทั้งที่ลื้อก็มีแฟนแล้วเงี้ยลื้อไปแซวเงี้ยแล้วน้องโหยขาใหญ่เป็นต้นสนุกเชียว เขาก็ไม่ชอบแซวทุกวันทุกวันน้อยอกน้อยใจเหลือชิ้นเท่านี้
ปลางอน
แซวจนงอน
แซวจนงอนไง
อ๋อแล้วจะงอนอ๋อ
ทำไมไม่เหมือนนิ้วน่ะในป้ายอ่ะไม่เหมือนในโฆษณาเลยเนี่ย
แล้วใครบอกว่าเหมือนในหนังอ่ะ
อ้าวแล้วเฮียทำลูกไว้ทำไมอ่ะ
นั่งลงอย่าเพิ่งตกใจแหกตาดูตรงนี้ก่อน
อะไรของเฮียวะเนี่ยไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย
แหกตาดูเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นนะเฮีย
ไม่เห็นเหรอ
เออ นี่ขนาด นี่อะไรอะเฮีย
ส่องรูจะได้เห็นมุมขวา
ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นเฮ้ย
ใช่ป้ายนี้ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการขายนี่
เอ้า นี่เฮียหลอกพวกผมปะเนี่ย
ไม่ได้หลอกลือก็ป้ายมันก็เขียนว่าใช้เพื่อการโฆษณาแต่อ้วก็ไม่ได้บอกลือนี่ว่าออกมามันจะเป็นแบบนี้แค่บอกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนะแต่ไม่ได้บอกว่าทิ้งอะไรมันจะเหมือนกันนี่หว่า
เอาแล้วที่ตอนพูดขายขายอ่ะบอกว่าโหนี่ชิ้นใหญ่นี่คำโตขนาดเนี้ยแล้วทำไมตอนของจริงเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ากองขายพูดอะไรก็ได้นี่หว่า
ตบัดสัตว์นี่หว่า
ตบักสัตว์เว้ย
แล้วพูดทำไมโฆษณาเนี่ยโฆษณาทำไมอ่ะ
มันคือคำแรกที่กูพูดออกไปไงแต่ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เรื่องของกูไง
ผมฟ้องคสชได้นะเว้ย
คสชไปหาพ่อมึงเหรอ
อ่ะ
เขาเรียกสคบ
เออหลอกลวงผู้บริโภคอ่ะผมฟ้องได้เลยอ่ะเฮีย
กินไปกินได้ไหมล่ะกินได้ก็กิน
ถ้ากินไม่ได้อ่ะ
ก็โยนทิ้งไป
ไอ้แปนกูบอกแล้วให้ไปร้านอื่นโอ้ยก็ไม่รู้นี่หว่าว่าจะใช้เฉพาะการโฆษณาเท่านั้นน่ะ
อ่าอย่าเรื่องเยอะกินกินไปแล้วจ่ายตังค์มาด้วย
อ่าแล้วจานนี้เท่าไหร่เนี่ยเฮีย
สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โห นี่แพงอะไรเนี่ยเฮีย
แพงตะเกียบ
ตะเกียบเป็นไงนี่มาจากอะไรเนี่ย
มาจากป่า
ป่าอะไร
ป่าสัก
ป่าสักชลสิทธิ์ปะเนี่ย
ใช่แล้ว
ก็ไม่ได้ไกลอะไรนะ
เขาเหี้ยอะไรกันกูกำลังจะเล่า มันไม่ใช่หรอก
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า